คุณใช่ไหมครับที่มีปัญหาเวลาลุกขึ้นมาแล้วคุณเดินสักพัก แล้วคุณมีอาการปวดขาปวดน่อง สุดท้ายคุณก็ต้องนั่งพัก วิธีแก้ไขคุณต้องรู้เรื่องนี้ ภาวะนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า neurogenic claudication โดยส่วนใหญ่เกิดจากอะไร เกิดจากภาวะโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ คุณไปเปิด เอ็ม อาร์ ไอ ได้เลย เขาจะเขียนว่า spinal stenosis ภาวะนี้ครับ มันเกิดจากที่ว่าคุณมีภาวะเนี่ย หมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมแล้วมันไปกดทับเส้นประสาทนึกภาพปะตอนแรกมันไม่แต่ว่าเวลาที่คุณ activity มันกำลังกดถูแล้วคุณลงน้ำหนักที่หลังมันเยอะๆมันก็เลยไปกดทับเส้นประสาท ดังนั้นวิธีการรักษาไม่ใช่ไปกินยาไม่ใช่ว่ากายภาพไม่ใช่ว่าการรักษาแบบทำไปเรื่อยๆคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นโรคอะไรก่อนหลายๆครั้งคุณไปกินพารากินคลายกล้ามเนื้อปรากฏว่าไงมันไม่หายเพราะคุณไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่โพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ ถ้ารักษาถูกต้องถูกโรคยังไงคุณก็ดีขึ้น และอย่าลืมไปจัดการภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากเลยแล้วถ้าต้องการชมคลิปเต็มนะฮะทักพิมพ์ว่าสนใจขอคลิปเต็มใต้โพสต์นะฮะแล้วเดี๋ยวทีมงานจะส่งคลิปเต็มไปให้จะได้เข้าใจว่าโรคนี้คืออะไรโอเคใครชอบพิมพ์ดีมากๆสวัสดีครับ